เอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยยะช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 ะไอ้ยะโยโยโยสวัสดีครับผมทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผม Ben Bizzy นะครับผมเทพเบนนะครับผม Trap Star จาก ดี จี แอล Baby เออทำไมพูด ดี จี แอล ต้อง Digital Love Baby วันนี้ก็เป็นอาทิตย์ที่วุ่นวายนะครับ ผมอาจจะไม่สามารถเปิดตัวแบบแรงๆ แบบคลิปอื่นๆได้นะครับ เพราะว่าอาทิตย์นี้ผมเหนื่อยมากนะครับกำลังเตรียมตัวจะปล่อยเพลงใหม่นะครับผมมันก็ค่อนข้างจะวุ่นวายกับแบบตารางชีวิตที่ผมต้องเซตเนี่ยน่าจะเป็นครั้งแรกที่แบบว่าต้องทำสองอย่างไปพร้อมกันนะครับ ซึ่งมันเหนื่อยมากนะต้องแบบทั้งมานั่งถ่ายเกมแล้วก็ถ่ายงานไปด้วยอย่างเงี้ยนึกออกปะมันค่อนข้างจะแบบว่ากินพลังงานชีวิตกว่าที่ผมคิดไว้พอสมควรนะครับผมแต่ก็เอาเอาอยู่แต่ก็เอาอยู่นะไม่ใช่ว่าเอาไม่อยู่ก็แค่รอสกฟเล่าสู่กันฟัง เอ้ยเอาว่าไม่เสียเวลานะครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาเล่นกับเกมโปเกมอนภาคที่ห่วยที่สุดนะครับผมแบบห่วยแบบห่วยบรมห่วยโคตรโคตรโคตรห่วย รู้สึกแบบว่าเงินทุกบาทที่ผมเสียไปในเกมเนี้ยมันไม่คุ้มค่าแม้แต่บาทเดียวเลยนะครับทุกคน ไม่ได้พูดเวอร์นะครับผมนั่นคือโปเกมอนภาค Let's Go Eevee ถ้าใครไม่รู้จักโปเกมอน Let's Go Eevee นะครับผมก็คือเป็นโปเกมอนภาครีเมคนะครับหรือภาคที่เอาแบบว่าภาคเก่ากลับมาทำใหม่นะครับผมซึ่งภาค Let's Go Eevee อ่ะมันคือหยิบภาค Yellow นะครับผมกลับมารีเมคใหม่ ซึ่งโปเกมอน Yellow คือเป็นโปเกมอน Generation เดียวกันกับภาค Red Blue Green นั่นแหละครับผมแล้วก็เอามายำใหม่นะครับผมแล้วก็รอบนี้แบ่งเป็น สอง ภาคก็จะเป็น Let's Go Eevee กับ Let's Go Pikachu นะครับผมซึ่งส่วนตัวผมมีทั้ง สอง ภาคแหละแต่ผมจะขอหยิบยกภาค Let's Go Eevee มาก็แล้วกันนะครับก็เพราะว่าแค่ชื่อมันชื่อว่า Let's Go Eevee ทุกคนมันก็แปลว่าเกมนี้ห่วยแล้วแค่นี้ก็ผิดแล้วเริ่มมาไม่ใช่ Pikachu เป็น Eevee มันก็ผิดแล้วจริงๆแต่เป็นการไม่เสียเวลาเราเข้าเกมดีกว่าครับ Let's go ความห่วยอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือเราไม่สามารถใช้จอยโปรได้ทุกคนผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเกมถึงไม่ยอมให้ผมใช้จอยโปรคือเอาจริงๆผมก็เคยเล่นเกมนี้มาก่อนแล้วนะครับผมซึ่งแต่ว่าตอนนั้นที่ผมเล่นน่ะผมเล่นในโหมดพกพานะครับผมไม่ได้ใช้จอยโปรเล่นเพราะตอนนั้นยังไม่มีจอยโปรนะแต่พอตอนนี้มีมันดันไม่ให้ใช้จอยโปรเล่นนะเกมนี้ไม่รู้เป็นบ้าเป็นบออะไรนะ โอ้แต่พวกเรื่องกราฟิกเรื่องอะไรพวกนี้ผมไม่ขอเถียงเลยครับ ผมบอกเลยว่าเกมนี้กราฟิกดีมาก ดีกว่า Sword and Shield อีกนะส่วนตัว แต่ gameplay เลวระยำมาก Hello there glad to meet you สวัสดีจ้า ยินดีได้เจอนายนะ ยินดีต้อนรับสู่โลกของโปเกมอนต้องเป็นเสียงคนแก่ปะฉันชื่อศาสตราจารย์โอ๊คแต่ว่าคนทั่วไปเนี่ยเขาจะเรียกฉันว่าศาสตราจารย์โปเกมอน ก็ต้องมีคนแบบฉันนี่แหละที่ทำหน้าที่เป็นผู้ศึกษาเกี่ยวกับโปเกมอน แล้วทำไมนายไม่บอกอะไรเกี่ยวกับตัวนายกับฉันรู้หน่อยล่ะ เอ้ยช่องทูอยากได้นักพากย์คนใหม่ไหมจ้างได้นะครับจ้างได้ ถ้าใครไม่ได้เล่นโปเกมอนนานนะครับผมจะบอกเลยว่าตอนนี้มันเราสามารถเลือกเพศได้นะครับว่าจะเล่นเพศชายหรือเพศหญิงอะไรประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมเล่นอ่ะผมเล่นหัวทองก็ได้อะโอ้นี่คือคู่แข่งเรานะครับ หรือเพื่อนบ้านซึ่งคนนี้คืออันนี้คือต้องตั้งชื่อคู่แข่งเราใช่ไหมชื่ออะไรดีอะชื่อฟิก <laughs> ต้องบอกกันนะครับว่าคือปกตินะครับมันไม่ใช่ตัวละครนี้ทุกคนที่เป็นคู่แข่งเรานะปกติมันจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ชื่อว่าแกรี่หรือเป็นหรือว่าตัวในเกมมันชื่อว่าบลูใช่ไหมตัวนั้นน่ะเอ้ยมันชื่อกรีนดิเออมันเป็นคนชื่อกรีนนะครับเพราะพระเอกชื่อเรดนะครับแล้วก็มันไม่ใช่ตัวเนี้ยแล้วผมพอรู้ผมรู้สึกว่าแบบพอมันเอามารีเมคอะแล้วมันไม่ได้ใช้แบบว่าตัว original ที่มันควรจะเป็นนะครับผมมันแบบว่าทำให้ผมแบบเสียใจกับเกมนี้นะ รู้สึกว่าแบบว่าเออมันมันขาดความคลาสสิกนะครับเพราะส่วนใหญ่โปเกมอนที่มันเป็นภาครีเมคครับมันค่อนข้างต้องดึงความคลาสสิกจากภาคเก่ามาก็เลยผิดหวังเล็กน้อยนะครับผม ตามหลักสูตรของเกมโปเกมอนภาค Red Blue Green Yellow นะครับ อย่างแรกที่เราต้องทำก็คือต้องไปเอาโปเกมอนตัวใหม่นะครับ เอ้ยไม่ใช่ต้องไปเอาโปเกมอนตัวแรกของเรานะครับผมไม่ใช่ตัวใหม่นะตัวแรกนะครับ ต้องไปเอาสมาชิกทีมคนแรกนะครับ ซึ่งวิธีจะเอาคือเราต้องวิ่งออกไปในพงหญ้าก่อน <laughs> เออนะไม่รู้เป็นทำไมเหมือนกันต้องวิ่งออกไปพงหญ้าก่อนนะครับเป็นหลักสูตรของโปเกมอนจริง นี่ไง แล้วก็เป็นศาสตราจารย์กำลังทำการศึกษาพิจจี้อยู่นะครับผม หรือว่าภาษาภาษาญี่ปุ่นชื่ออะไรป๊อปโป้ป่ะตัวเนี้ยอ๋อ ว่าไงเบน อ๋อ วันนี้ฉันสัญญากับนายกับฟิกไว้นี่ว่าฉันจะให้โปเกมอนกับนายน่ะว่าแล้วทำไมเราไม่ทำไมพวกเราไม่รีบไป จุดจุดจุดพูดไม่จบ ฮะ เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้ย เป็นอีวีวิ่งมาจากหญ้า โอ้ย ห้องผมเขียวไปหมดเลยคือตอนนี้เราสามารถจับโปเกมอนได้แล้วนะครับ ซึ่งบอกก่อนนะครับว่าความห่วยของภาคนี้มันห่วยก็เพราะว่าไม่มีการต่อสู้กับโปเกมอนป่าครับ นี่คืออย่างแรกเลยที่ห่วยกลิ่นอายของความเป็นเกมโปเกมอนสำหรับผมนะครับ คือเจอโปเกมอนป่าแล้วฟาร์มเวลกับโปเกมอนป่าได้นึกออกป่ะแต่ว่าภาคนี้เขาตัดการต่อสู้โปเกมอนป่าออกแล้วบังคับให้เราจับอย่างเดียวนะครับผมแล้วคือมันก็เหมือนว่าเอาระบบเกมของโปเกมอนโกภาคมือถือมาใส่ครับ ดูดิอ่ะผมปาเป็น excellent <laughs> ผมปาเป็น excellent เลยดูดิ ดูดิ มันแบบไม่ make sense ป่ะ มันทำให้เกมง่ายเกินไปทุกคนดูดิ มันไม่มีการสู้โปเกมอนป่า มันมันได้เหรอทุกคนถามจริงทุกทุกทุกคนคิดว่าแบบนึกออกปะมันทำให้กลิ่นอายของเกมมันเหมือนเป็นเกมแบบเกมเด็กต่ำกว่าสิบขวบเล่นอย่างเดียวไปเลยอะเมื่อกี้มีโปเกบอลอยู่บนโต๊ะแค่สองลูกแต่อยู่มันก็กลายเป็นสามลูกเลยครับเออมาครับ คือเราไม่มีสิทธิ์เลือกโปเกมอนตัวเริ่มมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะนี่ก็เป็นหนึ่งในแบบ เซ็งคือเราเลือกตัวอื่นไม่ได้ทุกคนเราต้องเลือกมันบังคับให้เราเลือก อี วี อย่างเดียวมาเราต้องตั้งชื่อมันนะครับ ตั้งชื่อว่าไอ้ควาย <laughs> เออตั้งชื่อไอ้ควายไปอ่าแล้วเพื่อนเราก็จะเลือกลูกบอลข้างๆนะครับ ตาม step ตาม step แล้วก็ได้ปิกาจูไปนะเออดีเว้ยอ่ามันจะให้อะไรเราเนี่ยอ๋อมันให้โปเกเด็กตั้งแต่ต้นเลยเออนี่ผมลืมมาเนี่ยคือปกตินะครับมันจะไม่ให้สมุดภาพโปเกมอนเร็วขนาดนี้ทุกคนมันต้องไปทำ quest ในเมืองเออใน Viridian City ก่อนนะครับผมแล้วก็ทำ quest ในเมืองนั้นแล้วค่อยกลับมาที่เมืองนี้คุยศาสตราจารย์อีกทีแล้วมันถึงได้สมุดภาพโปเกมอนแต่ภาคนี้คือมันให้ตั้งแต่ตอนเราได้โปเกมอนเลยนะโอ้โหมันง่ายไปปะมันจูงมือเด็กไปปะอ่านี่ครับนะเห็นไหมอีวุยวิ่งตามหลังเรานะอ๋อนี่แม่เราเหรอครับแม่เราพูดว่าอะไรเนี่ยอ๋อนี่คือโปเกมอนที่เธอได้จากศาสตราจารย์สินะฮะ เธอจับมันได้ด้วยตัวเองเหรอเนี่ยสุดยอดจริงๆ เออแล้วแม่เราก็เพิ่งรู้นะครับว่าเราตั้งชื่อโปเกมอนว่าควายแล้วแม่บอกเป็นชื่อที่ดีเหลือเกินอ๋อมันให้แผนที่ด้วยปกติแผนที่ก็ไม่ได้เร็วขนาดนี้ทุกคนแผนที่ในเกมปกติก็คือแผนที่ในเกมว่าเหมือนต้องไปทำ quest ก่อนแล้วค่อยกลับมานะครับแล้วคุยกับพี่สาวของตัวละครคู่แข่งเราแล้วมันถึงจะให้นะแต่ภาคนี้มันมันจุงมือนะแต่ในความห่วยภาคนี้มันก็มีบางอย่างที่ผมชอบมันทุกคนแบบว่าอันนี้แบบการที่มีโปเกมอนวิ่งตามหลังแบบเนี้ยอันนี้คือผมชอบนะ <laughs> อะไรที่มันไร้สาระแบบนี้ผมผมชอบหมดนะครับวิ่งไปเมืองต่อไปกันดีกว่าดูดิทุกคนภาคนี้คือเป็นภาคแรกนะครับที่ใช้ระบบโปเกมอนวิ่งออกมาเป็นตัวในป่าจากป่าให้เราดูเลยนะดูดูได้เนี่ยมันมีพวกหนูและตาต้าวิ่งออกมานะครับซึ่งแต่ก่อนโปเกมอนไม่เป็นอย่างนี้นะครับผมเห็นไหมแล้วโปเกมอนก็วิ่งหาเราได้ คืออันเนี้ยผมไม่ไม่ค่อยอินกับระบบนี้เท่าไหร่นะเพราะว่ามันทำให้แบบว่ามันไม่ตื่นเต้นนะทุกคนแต่ก่อนความตื่นเต้นของโปเกมอนคือเวลาเราจะหาตัวพิเศษแบบนี้ครับมันความตื่นเต้นคือเราไม่รู้มันจะออกมาเมื่อไหร่เนอะว่าเราต้องแบบวิ่งหามันสุ่มไปเรื่อยๆอะไรแบบนี้แล้วก็วิธีเดียวที่เราจะได้แบบค่าประสบการณ์จากในเกมนี้นะครับคือเราต้องจับโปเกมอนอย่างเดียวคือเราไม่สามารถต่อสู้โปเกมอนป่าได้นะต้องจับอย่างเดียวแต่เราก็ยังสามารถสู้กับเทรนเนอร์ได้นะแปลกดีเหมือนกันผมก็ไม่เข้าใจว่าถ้าเราสามารถสู้กับเทรนเนอร์ได้แล้วทำไมมันถึงทำไมเราถึงไม่สามารถสู้กับโปเกมอนป่าได้มันไม่ make sense ว่ามันทำให้รู้สึกเหมือนว่าคนที่พัฒนาเกมนี้มันขี้เกียจหรือเปล่านึกออกปะผมไม่ได้คิดไปเองนะแต่ผมอาจจะคิดไปเองก็ได้นะอาจจะหลอนจัดแบบ <laughs> มาครับเจอป๊อปโปนะครับผมเอ้ย จับติดทุกตัวเลยโว้ยยากเหลือเกินเกมนี้โอ้ my god ยากมากอ๋อแล้วก็แชร์ อี เอ็กซ์ พี ตั้งแต่ต้นเกมเลยนะแชร์ อี เอ็กซ์ พี ในที่นี้นะครับก็คือสมมุติทุกครั้งที่ที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้นะครับเราจับโปเกมอนเพื่อเป็นการเอา อี เอ็กซ์ พี โปเกมอนมานะครับวิธีเดียวที่เราจะฟาร์มทีมเราได้คือต้องจับโปเกมอนให้เยอะมากๆแล้วพอเราจับโปเกมอนหนึ่งตัวแล้วสมมติเรามีสมาชิกอยู่แล้วสามตัวมันก็จะแบ่งค่า อี เอ็กซ์ พี ที่ได้ตัวนั้นมาให้ได้กับสามตัวเลยนะครับซึ่งไม่มีภาคไหนที่เป็นการแชร์ อี เอ็กซ์ พี เร็วขนาดนี้มาก่อนนะครับผมแต่การแชร์ อี เอ็กซ์ พี คือมันมีหลายภาคแล้วครับอันเนี้ยแต่ต้องบอกก่อนว่ามันไม่มีภาคไหนที่แชร์ อี เอ็กซ์ พี ตั้งแต่ต้นเกมอย่างนี้นะทุกคนถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเราน่าต้องมาแถวนี้ปะ ตรงนี้มันน่าจะมีแมนกี้ให้จับปะอ๋อมีนิโดแรนให้จับนะครับเออเอากับมันเดเอากับมันเดนิโดแรนเป็นโปเกมอนที่ผมชอบมากนะในสมัยภาคเก่าอ่ะโอ้ เวลกระชูดเลยครับ เราน่าเจอคู่แข่งตรงนี้ปะอ้าวคู่แข่งยังไม่มาเหรออ๋อเราต้องไป run quest ตรงนั้นก่อนนะผมลืมผมลืมผมลืมทุกคนอ่านี่ครับเรามารับ quest แล้วนะครับนี่ไงเธอมาจากพาเลททาวใช่ไหมแสดงว่าเธอต้องรู้จักศาสตราจารย์โอ๊กสินะอืมฉันมีของจะไปส่งให้เขาฉันสามารถฝากเธอเอาไปให้ได้ไหมแล้วก็ไม่มีทางให้เราเลือก no นะครับเราไม่สามารถปฏิเสธ quest อะไรในเกมนี้ได้เลย <laughs> ใช่ไหม เอาของมาส่งนะครับผมอ้าวในที่สุดทุกคนคู่แข่งก็ท้าเราแข่งโปเกมอน battle สักทีนะครับผมวู้ได้สู้สักที เอ้ย แต่พูดถึงการดวลโปเกมอนภาคนี้ผมชอบนะ เพราะว่ากราฟิกมันดีมากเลย <laughs> แบบ กราฟิกมันน่ารักอะทุกคน มันแบบว่าดูดีอะมันมันเพลินอะทุกคน ภาคนี้เวลาต่อสู้นะ มันมันไม่ได้แบบแย่นะทุกคน แต่ว่าแค่ gameplay การเล่นมันแย่มากแค่นั้นเอง มาครับ Quick Attack นะครับผม โจมตีรวดเร็ว เอ้ย อ๋อปิกาจูใช้ท่าไฟฟ้าไฟฟ้าน้อยนะครับ ปิ้ว มาครับเราสแปมท่าเดียวก็พอนะครับ เอาอยู่แน่นอน เรียบร้อยครับผมเราฆ่าปิกาจูเรียบร้อยแล้ว จบกันสักทีนะครับนะได้ค่าประสบการณ์นะครับผมเห็นไหมทุกคนมันต่อสู้ได้แต่มันไม่สามารถสู้โปเกมอนป่าได้ มันไม่ใช่ทุกคนมันไม่ใช่จริงๆอ่าแม่สาวกระโปรงเหี่ยนมายืนทำอะไรตรงนี้อ๋อมันให้เสื้อผ้ากับเรานะครับ ตัวนี้ช่างมันนะครับอ๋อเราสามารถแต่งตัว อี วี ได้ด้วยว่างั้น โอ้แต่มันน่ารักจริงนะ <laughs> เราสามารถเล่นกับมันได้ด้วยทุกคนแบบลูบหัวมันอันนี้คือเขาเรียกว่าเป็นของเล่นใหม่ของภาคนี้ครับเราสามารถลูบหัว อี วี ได้นะดูดิ โอ้ยน้องอ่ะทำไมทำหน้างั้นนะครับเป็นไรคือมึงอยากอยากให้ป้อนว่างั้นอยากให้ป้อนขนมว่างั้นเอาไปดิเอาไปดิ โอ้ยมีความสุขแล้วใช่ไหม มันชอบไปจับคอดิ โอ้ โหน่ารักว่ะ ใช่ไหม ภาคนี้มันมีความเฟี้ยวอย่างหนึ่งนะที่ผมรู้สึกว่าไหนๆแบบด่าเกมมาทั้ง gameplay แล้ว <laughs> ความเฟี้ยวของอันนี้ก็คือเป็นโปเกมอนภาคเดียวนะครับที่สามารถเล่นได้สองคน เอ้ยผมไม่ได้จะเข้าอันนี้คือมันต้องบอกก่อนเราสามารถเล่นโปเกมอนนี้ได้สองคนพร้อมกันนะทุกคน นี่ไง เนี่ยมีตอนนี้มีสองจอยแล้วครับเราวิ่งไปได้ด้วยกันนะครับอันนี้คือผมเล่นเองนะใครเหงาเหงาอยู่บ้านนะครับผมอยากมีเพื่อนเล่นแบบช่วงช่วงโควิดอย่างนี้ก็ลองเล่นแบบโหมดสองคนดูก็ได้นะครับดูดิเราวิ่งไปสองคนละ เดี๋ยวเราลองเอาสองคนนี้ไปโปเกมอน battle ดีป่ะว่ามันจะออกมาเป็นยังไงดีไหมว่าแบบว่ามันจะลุมโปเกมอนหรือเปล่าอ่าวิ่งมาแล้วครับสองคนคู่กันฉันรักเธอไอ้นี่ไอ้มันออกมาเป็นสองจอยหรือเปล่าอ่าเห็นไหมครับเราสามารถจับโปเกบอลสองจอยพร้อมกันได้นะครับและยิ่งจับพร้อมกันได้สองจอยมันยิ่งได้ค่า อี เอ็กซ์ พี เยอะกว่าเดิมนะครับผมแต่ต้องคำนึงไว้นะครับว่าจอยที่สองอ่ะใช้โปเกบอลจากกระเป๋าจอยแรกอย่างเดียวนะเดี๋ยวเรามาลองจับสองจอยดูไหม อ้าวทำไมผมทำไม่ได้อ่ะ โอ้โหเนี่ยครับสองภาษา let's go เรียบร้อยครับผมสวยงามนะสองจอยผมว่าตรงนี้มันเฟี้ยวจริงนะให้เล่นได้สองคนอ่ะผมว่าโปเกมอนภาคดาบกับโล่น่าจะเอาอันนี้เข้ามาเนาะถ้าเอาอันนี้ถ้าเอาระบบนี้เข้ามาด้วยผมว่าเป็นระบบที่ work มากเลยนะมาครับทุกคนเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่านะว่าแบบว่าการที่เราเล่นสองจอยแบบนี้เราไปโปเกมอน battle อ่ะมันจะทำให้เราสู้สองต่อสองหรือเปล่าหรือว่าสู้สองลุมหนึ่งอะไรประมาณนี้หรือเปล่าผมก็จำไม่ได้แล้วนะว่ามันจะเป็นยังไงนะอ่าเราได้เทรนเนอร์ที่มาแข่งกับเราแล้วนะครับทุกคนมันจะเป็นสองลุมหนึ่งป่ะถ้าเป็นสองลุมหนึ่งนี่ถือว่าโคตรโกงนะแล้วระบบแบบห่วยมากแบบมักง่ายจัด <laughs> เอ้ยเป็นสองลุมหนึ่งวะเนี่ย เชี่ยคือเกมมันให้สองรุมหนึ่งว่ะทุกคนคิดดูดิคิดดูดิสองรุมหนึ่งมันเล่นง่ายไปปะคือแบบว่าคอมไม่มีทางได้เกิดอะทุกคนถ้ามันเป็นระบบแบบนี้ดูดิทุกคนมันให้ให้คิดได้ไงว่าให้โปเกมอนสองตัวรุมหนึ่งตัว อันนี้คือมันเป็นแบบห่วยมากนะเป็นแบบมักง่ายจัดเลย ทำไมไม่ทำให้แบบว่าฝั่งตรงข้ามก็ใช้สองตัวเท่าเราทั้งที่มันก็ทำได้นึกออกไหมทุกคนแต่เกมมันไม่ยอมทำอ่ะ ดูดิใครมันจะสู้เราโอ้ my god เกมนี้แม่งแม่งหลุดจัดด้วยผมบอกเลยเกมนี้หลุดจัดนะแต่ก็วันนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผมกับคลิปเกมโปเกมอนภาคนี้ห่วยที่สุดนะห่วยจริงแต่ก็ต้องบอกนะครับว่าความห่วยนี้มันมาจากอารมณ์ส่วนตัวของผมล้วนๆนะครับผมภาคนี้อาจจะเป็นภาคโปรดของใครคนอื่นก็ได้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ผมบอกว่าพูดจาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะอาจจะทำให้เสียอรรถรสในการรับชมคลิปนี้นะครับก็ต้องขอกราบอภัยด้วยนะครับผมก็ไม่ได้ตั้งใจนะครับแต่ว่าถ้าพูดถึงแบบคอหอสอตอหรือความเห็นส่วนตัวของผมนี่น่าเป็นโปเกมอนภาคที่แย่ที่สุดในบรรดาทุกภาคที่ผมเคยเล่นมาเลยนะครับผมซึ่งคือผมเล่นโปเกมอนมาทุกภาคไงผมมีผมเก็บทุกเครื่องนึกออกปะก็เลยแบบว่าค่อนข้างเสียใจกับภาคนี้ทุกคน มีใครอยากให้ผมเล่นเกมภาค Let's Go Eevee ให้มันจบปะถ้าอยากให้ผมเล่นเกมนี้จบก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะทุกคนแต่คือเล่นเกมเนี้ยภาคเนี้ยมันจบง่ายมากทุกคนผมไม่ต้องทำอะไรเลยผมวิ่งเข้ายิมทุกเมืองทุกเมืองทุกเมืองไปเรื่อยๆไม่เกิน ห้าหก ชั่วโมงก็จบได้แล้วนะภาคเนี้ยเอาจริงถ้าเล่นแบบว่า hardcore ผมรู้แบบรู้ไส้รู้พุงของเกมนี้หมดแล้วนะครับผมมันเป็นแบบว่าความน่าเบื่อของ gen หนึ่งนะครับที่แบบว่าเกมโปเกมอนไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีก็ไม่เคยหยุดหากินกับกับปิกาจูกับลิซาดอนกับอะไรพวกนี้จนมันเริ่มกลายเป็นของตายสำหรับผมไปแล้วนะเอาจริงๆนะครับผม ใครที่ดูคลิปนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมอย่าลืมกด subscribe channel Ben Bizzy นะครับผมโอ้ยลิ้นผมเป็นแผลวันนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์เพจ Facebook ใหม่เพจของผมด้วยนะครับชื่อว่าเทพเบนซ่านะครับผม facebook dot com slash เทพเบนซ่านะครับ L N W B E N Z A นะครับผมแล้วก็อย่าลืม follow เพจ Instagram ผมด้วยนะครับผม at at เทพเบนนะครับผม at L N W B E N เช่นกันเด้อแล้วก็สุดท้ายนะครับฝากช่อง Twitch ของผมด้วยนะครับ twitch dot tv นะครับผม slash เทพเบนซ่าเหมือนกันครับผมแล้วก็ ปลอดภัยทุกคนนะครับขอให้ปลอดภัยจากโรคโควิดนะครับทุกคนแล้วก็ อย่าลืมนะครับว่าคลิปใหม่ลงทุกวันจันทร์และวันพฤหัสนะครับผมแล้วก็เพลงใหม่จะมาเร็วๆนี้แน่นอนนะครับผมแล้วก็วันนี้อาจจะไม่มีคำคมให้นะครับผมต้องขอโทษทีนะครับเพราะว่า เอาเกมโปเกมอนลงไป channel วันนี้ก็ถือว่าเอาไปคุ้มแล้วไม่ต้องเอาคำคมอะไรหรอกนะทุกคนไม่ต้องเอาอะไรไม่อยากให้ไม่มีอะไรให้แล้วทุกคน